สวัสดีครับ เดี๋ยว วันนี้ผมจะมาเริ่มการอธิบาย Project แบบ ทีละขั้นตอนตั้งแต่ผมเริ่ม concept แนวคิดเลยละกัน เนื่องจากว่า จากคราวที่แล้วเคยบอกไว้ว่า หลังจากผมทำ Smart Switch แล้วก็ผมจะอธิบายเรื่องของการ เขียนโปรแกรมตามหลัง ซึ่ง พอจะไปทำย้อนหลังเนี่ยมันมี Project อื่น มาเรื่อยๆ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะเริ่มที่ Project นี้เลยละกัน ซึ่ง ผมจะมีเรื่องของการแจ้งเตือนผ่านระบบ Line โดยใช้ Line Notify นะครับ คอนเซปต์ของ Project นี้ มีอยู่ว่า ผมจะเอางานนี้ไปใช้ในองค์กร ซึ่งตัวในองค์กรเนี่ยมันจะมี ระบบ Line ระบบ LAN ระบบ Wi-Fi ระบบอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วนะครับ แต่ปัญหาหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดเราใช้ตามบ้านเราเนี่ย เราสามารถเอาตัวของอุปกรณ์ เช่น ESP 8266 ตัวนี้นะครับ ส่งค่าไปที่ตัว Line Notify ได้เลย แต่พอเป็นในองค์กรแล้วเนี่ย ระบบ Security ของเขานะครับ พอเราเข้าไปเชื่อมต่อได้แล้วเนี่ย มันไม่สามารถเขาไม่สามารถเปิด ให้ พอร์ตหรือ IP ที่ เข้าไปเชื่อมต่อนะครับ ต่อภายนอกได้เพื่อเป็น เกี่ยวกับระบบความปลอดภัยของเขา เพราะฉะนั้นวิธีแก้ปัญหาของงานก็คือ ผมก็จะเอา ตัวของบอร์ด Arduino เนี่ยนะครับ ส่งข้อมูลมาที่ตัวเซิร์ฟเวอร์ก่อน นะครับ ซึ่ง ที่ผมใช้จะมีบอร์ด 2 รูปแบบ รูปแบบแรกผมก็ใช้เป็น Arduino Uno กับ W5110 ตรงนี้จะเชื่อมต่อด้วย สายแลนนะครับ ซึ่งผมมองว่าเชื่อมต่อด้วยแลนเนี่ยมัน stable กว่า มันคงที่ นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นตัว ESP 8266 เป็น Wi-Fi ที่ผมเลือกใช้ตัว Wi-Fi ที่ผมบอกว่าเอ๊ะมันก็ไม่ค่อย stable ทำไมผมเลือกใช้ เนื่องจากว่า ต้นทุนมันถูกกว่ากันเยอะ แล้วก็โอกาสที่มันจะเชื่อมต่อผิดพลาด มันก็ ผมมองว่า ก็ไม่เท่าไหร่ ก็เลยลองใช้ดูก่อน เนื่องจากว่าถ้าเกิดผมเดินสายแลนมาที่เนี่ยแล้วแบบเดินต้นทุนถูกๆไม่มีเดินท่อต่อกราวท่อให้ชัดเจน เวลามี surge จากระบบไฟฟ้ามา ก็จะทำให้ surge โดดกระโดดเข้าไปในสายแลนทำให้อุปกรณ์ เสียหายได้ เพราะฉะนั้น ไหนๆก็ ไม่อยากลงทุนสูงแล้ว ก็เลยไม่อยากทำแบบเอาสายแลนพ่วงง่ายๆ เลยผมขอใช้ตัว ESP 8266 ตัวนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้ ผมก็จะทำการเชื่อมต่อเข้ากับ Wi-Fi เนื่องจากว่า ในระบบ network ของบริษัทเนี่ยจะมีการ เชื่อมต่อเข้ากับตัวของสวิตช์ LAN ต่างๆ แล้วก็จะมี Access Point ที่เป็น Wi-Fi อยู่นะครับ ตามรูป ผมก็เลยมองว่าเดี๋ยวจะดูว่าแต่ละจุดเนี่ยในงานนี้ผมมีอยู่ 2 จุดนะครับ ใกล้กับ Access Point ตัวไหน ผมก็เชื่อมตัวนั้น เพื่อเป็นการลดต้นทุน พอ หลังจากที่ ผมวางระบบเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะมาเขียนโปรแกรมที่ตัวเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้ ซึ่ง ตัวเซิร์ฟเวอร์เนี่ยผมจะใช้ VB Visual vb.net ตรงนี้นะครับ เป็นตัวอ่านข้อมูล ที่ตัว board Arduino ส่งเข้ามา แล้วก็ส่ง ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตไปแจ้งใน Line Notify ตรงนี้นะครับ โดย วิธีการ ตัว board Arduino เนี่ยจะเชื่อมต่อเข้ากับฐานข้อมูล โดยผ่าน web service ที่ผมเขียนด้วย PHP แล้วก็เก็บข้อมูลลง MySQL หลังจากนั้นผมก็ใช้ เขียนเป็น VB นะครับ อ่านข้อมูลเข้ามา แล้วก็ส่งข้อมูลไปที่ตัว Line Notify คอนเซปต์ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยละกัน ขั้นแรกเดี๋ยวผมขอตั้งกลุ่มไลน์ก่อนนะครับ เนื่องจากว่า Project นี้ผมเชิญคุณสมรักเข้ามาร่วมด้วย แล้วก็เพื่อไม่ให้ เป็นการเข้าไปรบกวน กลุ่มไลน์ของ User ที่ร้องขอให้ผมทำ ผมก็เลย ตั้งกลุ่มไลน์ขึ้นมาใหม่นะครับเดี๋ยวผมขอเชิญคุณสมรักเข้ามาก่อน ครับเรียบร้อยแล้ว คุณสมรักแกจะมีความชำนาญเรื่องของVB นะครับ ตัว Visual Studio แล้วก็เรื่องของ Database เอามาก ๆ เลย ผมก็ ให้แกช่วยหลายเรื่องแหละ เพราะฉะนั้น วิธีการทำงานก็คือ ถ้าทำคนเดียวมันจะช้าครับ ถ้ามีเพื่อนแล้วก็ถนัดคนละอย่างอย่างเงี้ยลองทำ Project ร่วมกันครับ ผมมองว่า มันจะอาจจะทำให้งานเร็วขึ้น เดี๋ยวผมขอตั้งชื่อกลุ่ม ผมตั้งชื่อว่าเป็นกลุ่ม โปรแกรมดอยเลยละกัน เนื่องจากว่าคุณสมรักจะชอบเรียกผมว่าอาจารย์ดอย ทีม ครับ ก็ตั้งชื่อกลุ่มตาม ฉายาที่คุณสมรักเรียกละกันนะครับ หลังจากนั้นก็เรียบร้อยแล้ว ครับผมก็ไปกดที่สร้าง โอเคนะครับ ผมก็ได้กลุ่มชื่อโปรแกรมดอยทีมมาแล้ว คนที่เข้าร่วมกลุ่มก็จะเป็นผมคนเดียวอยู่ ตอนนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมอาจจะให้คุณสมรักเข้าร่วมกลุ่ม เพราะว่าคุณสมรักก็จะเช็คไลน์ช่วงวัน working day นะครับ วันทำงานปกติ ก็เดี๋ยววันหยุดไม่อยากรบกวนแกละกัน พอผมสร้างกลุ่มไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะไปที่ Line Notify นะครับ ไปสร้างโทเค็นที่จะส่งข้อมูลเข้ามาหากลุ่มนี้นะครับ การสร้างโทเค็นของ Line Notify นะครับ เราก็มาที่เว็บไซต์ของ Line Notify แล้วก็เข้าสู่ระบบ เลือกที่หน้าของฉันนะครับ คลิกตรง drop down list แล้วก็มาที่ออกโทเค็นครับ เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็เลือกกลุ่ม ซึ่งเมื่อกี้ผมได้ตั้งชื่อกลุ่มไว้แล้วว่าโปรแกรมดอยทีมครับ แล้วก็ชื่อโทเค็นผมตั้งชื่อว่าโปรแกรมดอยแล้วกันนะครับ แล้วผมก็คลิกที่ button นะครับ ซึ่งอยู่ด้านล่างตรงนี้ว่าออกโทเค็นครับ ตอนนี้ผมก็ได้ชื่อโทเค็นของผมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ชื่อนี้มันจะได้แค่ครั้งเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องคัดลอกชื่อนี้เก็บไว้ครับ ตอนนี้ผมคัดลอกชื่อนี้เก็บไว้แล้ว เมื่อผมคัดลอกไปแล้วครับ ผมก็ทำการปิด แล้วก็ปิดเว็บไซต์ตรงนี้ไปเลย ก็เสร็จขั้นตอนครับ ผมขอมาที่ไลน์ต่อนะครับ เมื่อผมทำการออกโทเค็นเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปผมก็มาที่กลุ่มของโปรแกรมดอยทีม เพื่อที่ว่าผมจะต้องทำการเชิญ Line Notify นะครับ เข้ามาผมก็มาคลิกที่เชิญนะครับ แล้วก็ผมก็จะเชิญ Line Notify เข้าไปโอเคนะครับ ครับ ผมเชิญLine Notify เข้ามาในกลุ่มแล้วนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะใช้โทเค็นในการส่งข้อความเข้ามาในกลุ่มนี้ได้ โอเคนะครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะสร้างไฟล์ของ VB ในการทดลองส่งข้อความนะครับ จาก VB เข้าตัวของLine Notify แล้วก็มาแจ้งเตือนในกลุ่มของโปรแกรมดอยนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอสร้าง Project ใหม่ก่อนละกัน โปรเจกต์ผมใช้เป็น Windows Form นะครับ ผมขอตั้ง ชื่อโปรเจกต์ว่าเป็นLine Notify Test นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมขอเปลี่ยน location ของไฟล์นิดนึงเพื่อที่ว่า เก็บไว้ในหมวดหมู่ ที่ผม ตั้งไว้นะครับ เพื่อง่าย ในการหา ครับเรียบร้อย โอเค ครับ ตอนนี้ผมได้สร้างฟอร์มมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ สำหรับรายละเอียดในการเขียน VB ผมมองว่า หลายๆท่านที่เข้ามาดูโปรแกรมนี้ก็ จะค่อนข้างผ่านขั้นเบสิกมาแล้ว นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะ เอา source code นะครับ ไว้ที่ ลิงก์ใต้คลิปครับ ก็สามารถไปดาวน์โหลดมาได้ ขั้นตอนต่อไปก็คือเดี๋ยวผมขอ หยุดวิดีโอเพื่อที่ทำการสร้างโปรแกรม หลังจากเสร็จแล้วเนี่ยผมจะทำการ test แล้วจะมาอธิบายเนื้อหาของโปรแกรมที่ทำไป ตอนนี้ผมก็สร้างฟอร์มแล้วก็เขียนโค้ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเว็บไซต์จาก G2GNET.com นะครับ ที่เอื้อเฟื้อในเรื่องของการ เผยแพร่เรื่องโค้ด เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาผมทำโค้ดหรือทำโปรแกรมขึ้นมานะผมไม่ได้จบสายโปรแกรมเมอร์โดยตรงนะครับ เป็นช่างไฟบ้านๆนี่แหละ แล้วก็มีความรู้เรื่องอิเล็กทรอนิกส์บ้าง แล้วสนใจโปรแกรม แล้วก็ได้บรรดาอาจารย์จากเว็บไซต์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของไทยหรือว่าของต่างประเทศนะครับ เลยทำให้ผมมีความเข้าใจเรื่องโปรแกรมขึ้นมา ฉะนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่าก่อนเกษียณ อยากทดแทนคืนบ้างก็จะ เอาโปรเจกต์ที่ทำอยู่นะครับ ก็จะเผยแพร่แล้วก็ ส่งโค้ดส่งต่อโค้ดให้สำหรับท่านที่สนใจต่อไปนะครับสำหรับ คนที่สนใจเรื่องของพื้นฐานในการเขียนโปรแกรมก็ เท่าที่ผมดูเนี่ยผมจะทำคลิปสำหรับบุคคลที่รู้จัก มากกว่าก็คือผมมีผู้ที่อาจจะทำการศึกษาที่ผมรู้จักโดยตรง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาผมทำคลิปเรื่องเกี่ยวกับเนื้อหาเนี่ย คนดูจะน้อยมากหรือไม่มีคนดูเลย ก็เลยเอาเป็นว่าก็ยังไม่ทำแต่ถ้าเกิดท่านไหนสนใจก็ ยินดีให้คำแนะนำให้คำปรึกษานะครับมาดูกันต่อ ฟอร์มที่ผมใช้นะครับ ก็จะมี text box 1 รายการนะครับ แล้วก็มี button 1 รายการนะครับสำหรับส่งข้อความ แล้วก็ส่วน source code ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวสามารถดาวน์โหลดได้จาก ใต้คลิปก็คือสามารถไปเปิดแล้วก็รันได้จาก VB ที่เครื่องท่านเลยสำหรับการติดตั้ง VB ก็ ถ้าใครยังไม่ติดตั้งก็ลองติดตั้งดูครับมี สอนในเว็บไซต์ทั่วไป ซึ่งที่ผมใช้นี่ก็จะเป็นตัวที่เราสามารถ ใช้ทดลองก่อนได้นะครับ ต่อไปก็เดี๋ยวผมลองรันดูเลยแล้วกัน นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ของ G2GNET.com ไว้ให้ด้วยละกันนะครับก็ยังไงก็ฝากเข้าไปดูในเว็บไซต์ของต้นฉบับที่ผมเอามาด้วยละกันนะครับ พอผมเปิดมาแล้วนะครับผมรันโปรแกรมมาแล้วเนี่ยนะครับที่ฟอร์มนี้จะขึ้นว่า ทดสอบการส่ง Line Notify จาก โปรแกรม Droid Team ผมขอเปิดหน้าจอของมือถือ คู่ไปด้วยเลยละกันนะครับ ผมเปิดหน้าจอจากมือถือคู่กันมาแล้ว ครับ ผมจะกด send นะครับ เห็นไหมครับว่าตัวที่หน้าจอมือถือผม นะครับก็จะมีข้อความจาก เขียนว่าโปรแกรม Droid นะครับทดสอบการส่ง Line Notify จากโปรแกรม Droid Team วันที่เวลาประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนข้อความตรงนี้นะครับ ผมจะใช้คำว่าสวัสดีครับ นะครับ ผมกดเซนแล้วกัน เห็นไหมครับจะมีข้อความขึ้นคำว่าสวัสดีครับขึ้นมาก็ เอาเป็นว่าก็ขอจบเรื่องของการ ส่งข้อความ โดยการเขียนโค้ดด้วย VB ไว้แค่นี้ก่อนละกันซึ่งขั้นตอนต่อไปนะผมได้รบกวนทางคุณสมรักนะครับ ทำการเขียน VB เข้าไปอ่าน Database จาก MySQL แล้วก็มาส่งโดยใช้โปรแกรมตัวนี้ โดยที่เวลาส่งแล้วเนี่ยจะเช็คว่าส่งสำเร็จหรือยังถ้าไม่สำเร็จก็จะ เช็คซ้ำอะไรประมาณนี้นี่เป็นเรื่องของเชิงเทคนิคนะครับก็เดี๋ยวคุณสมรักก็มีความชำนาญส่วนของผมก็จะไปทำเรื่องของ การ สร้าง ตัวของ ตัวโหนด MCU นะครับ ตัว ESP8266 แล้วก็ ตัวของ Arduino Uno ครับที่เชื่อมต่อกับ Ethernet Shield W5110 นะครับผมจะไปเขียนโค้ดของ2ตัวนี้เพื่อส่งข้อมูลไปที่ Database ต่อนะครับก็ วันนี้จะได้เรื่องของ เบื้องต้นของการส่งข้อความไป Line Notify ด้วย VB นะครับหวังว่าคง สร้างความรู้ความเข้าใจสำหรับผู้ที่สนใจนะครับขอให้มีความสุขการทำงานนะครับก็คลิปนี้ผมขอจบแค่นี้ก่อนละกันสวัสดีครับ